สวัสดีทุกท่านครับผม ก็มาพบกันวันนี้สายของวันที่ 27 สิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้จะพาทุกท่าน ไปชมทุ่งกันนะครับผมชมทุ่ง ก็ลัดเลาะ โซนไผ่นะครับผมโซนไผ่ตอนนี้ก็ตัดหน่อออกไปเยอะครับ ช่วงนี้พายุ คาจิกินะครับผมมีพายุลูกใหม่เข้ามานะครับ ก็สร้างความชุ่มชื้น ให้กับพื้นที่นะครับผม ไปชมทุ่งกัน ไม่ได้ ไปนานมากเลยนะครับ ไปดูน้ำในลำเหมืองนะครับผม ลำคลองนะครับเป็นเหมืองนะครับผม อันนี้ เป็นโซน ต้นสักนะครับผมของญาตินะครับติดกันนะครับติดกัน เดี๋ยวพาลัดเลาะข้ามลำเหมืองนี้ไปนะครับ ไปดูสะพานครับ ไปดูลำเหมือง ไม่แน่ใจว่ามีน้ำหรือเปล่า นาไม่ได้ทำเองนะครับผมของแม่นะครับแม่ให้ คนอื่นทำนะผมยัง ไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้เอามาทำนะครับ น้ำในบ่อตัวนี้เต็มความจุแล้วครับ นี่ครับ ฝั่งนั้นนะครับผม ฝั่งตรงข้าม ล้อม ตะข่ายไว้โอ้โห น้ำเต็มครับ น้ำนองมาละ นี่ครับลำเหมืองครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆข้ามนะครับข้ามตรงนี้ เป็นสะพาน ไม้ลำเดียวนะครับเป็น วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับผม สะพานไม้ลำเดียว สมัยก่อนก็ใช้ข้ามคลองข้ามลำเหมืองนะครับใช้แบบนี้ครับเนี่ยครับ เป็นลำเดียว ไปกันครับเดี๋ยวหา ทางลงครับไปทุ่งนานะครับ วันนี้ได้เตรียมข้องมาด้วยครับ ครับผม มัดสายไว้เมื่อกี้ เผื่อมีปูครับเผื่อมีปู ให้จับบ้าง นี่น้ำ เกือบเต็มคลองครับน้ำนองมาแล้ว ฝนตกบ่อยที ไม่แน่ใจว่ามีปูหรือเปล่า เพราะว่า นี่ครับเจอ หนึ่งตัว ตายแล้วหรือเปล่า นี่นะครับ รอยตรงนั้นน่าจะตายแล้วน่าจะโดนยาครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาใส่ยานะครับผม ยาปูนะครับยาฆ่าปูเลยนะครับ ก็สารเคมีถือว่าเยอะอยู่ มันต้องใช้ครับ ทั้งยา ควบคุมวัชพืช ยาปูยาหอยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับผม นี่ เจอครับเจออะไรตัวอะไรครับนี่ งูกินปลา นี่น้ำ จะมีปูให้จับไหม อุ่นแน่เก็บไปเหมือนกัน เก็บไปอนุบาลต่อนะครับเพราะว่า มีโอกาสรอดสูงนะครับ เชอรี่ที่เลี้ยงไว้ก็ ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่า บ่อพลาสติกที่ใช้ทำมันรั่วแล้ว รั่วไปแล้ว โอ้นี่ น้ำเชื่อมต่อกัน น้ำดีมากปีนี้ฤดูฝน น้ำท่าค่อนข้างสมบูรณ์ โอ้โห ตรงนี้อีกหนึ่งสายนะครับลำเหมืองครับ น้ำเต็มเลยครับดู โอ้ไหล ได้ยินเสียงเลย ครับ นี่มองย้อนกลับไปสวนอยู่ตรงนั้นนะครับผม ทุ่งนาผมอยู่นู่นครับนู่นครับ ริม แถบต้นไม้นะครับ ชายแดนที่ตรงนั้น ทิศตะวันตกครับ ปลูกยูคาไว้ อยู่ลัดเลาะไปตามลำคลองหรือลำเหมืองนะครับผม โอ้น้ำนองอย่างนี้ ปลาซิวนะครับน่ามาใส่ปลาซิว น่าจะมาดัก นี่ตั้งแต่เข้าพรรษามาเพิ่งได้ออกมานะครับ ชมทุ่ง ไม่ได้ออกมาเลยติด ภารกิจนะครับผม อยู่บ้านตลอด เจอแล้วครับเจอแล้วนั่น ปูแน่ เดี๋ยว เตรียมตัวตะคุบเอา ไปแล้วไปแล้ว หายไปแล้ว ไม่ทันเลย หายเว็บไปใน กอข้าวไม่ทันครับ ตัวกำลังน่าจับเลยครับปู ส้มตำเลยนะครับผมใส่ส้มตำเลย นั่นวิ่ง ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับปู นี่เจอละเจอละ อยู่ต้องย่องครับเพราะว่า มันไวค่อนข้างไว นี่ ได้แล้ว หนึ่งตัวครับผม ไวกำลัง เหมาะเลยครับใส่ส้มตำนะครับ นี่ ใส่ข้องเลย ข้องเรียบร้อย นั่น ลงไปแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้ไวมากครับ ปูเล็ก จับไม่ทันตัวนี้ โอ้นี่ ตรงนี้มีวงบ่อ เป็นทางข้ามไปนะครับอีกฝั่งนั้นนะครับ ไม่ทันเลยปูนา ปูเยอะแต่ ไม่ค่อยทันเลยไวมาก ปูนาของแท้ ปูธรรมชาติเลยครับ ผักปาบก็เยอะครับนี่ตรงนี้ ดูน้ำข้ามคันนา จับไม่ทัน หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ ไม่ทัน กลางวันไวมากครับคงต้องมา กลางคืนแล้วครับแบบนี้ ผักปาบ เยอะครับ เดินไปก็ต้องคอยระวังไปด้วยนะครับ เผื่อสัตว์มีพิษครับ เช่นงูนะครับผม นี่ครับถึง พื้นที่นา นะครับผมของแม่นะครับนี่ ตรงนี้นะครับเขตนี่คันนานี่ครับ ไปจบตรงนั้นครับต้นไม้ครับนี่ เป็นต้นกระดาษนะครับผมนะครับ ต้นสูงนะครับนั่นครับ มันก็ไปสุดนู้นนะครับผมแนว ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ จะให้คนอื่นทำครับตรงนี้ ไปดูลำเมือง อีกเส้นหนึ่งครับที่ ส่งมาฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้หญ้าเยอะ คุมไม่อยู่ โอ้หญ้าเยอะตรงกลางนู้นนะครับผม ตรงกลางนี่ก็หย่อมหนึ่งครับนู่นครับ เห็นสีทองทองนะครับผมหญ้า ออกดอก ไปดูลำเหมือง ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้น้ำเข้าตรงนี้นะครับผมเอาเข้านานะครับ นี่โอ้ เอาท่อออกแล้ว ครับ น้ำนองครับช่วงนี้ แน่มาดักปลา นี่น้ำเข้านะครับเข้านาครับตรงนี้ครับ นู่นไปสุดนู่นครับผม ชมทุ่งนะครับคลิปนี้ แล้วก็ เตรียมข้องมาจับปูด้วยนะครับได้เป็นบางตัวนะครับไว เพิ่งได้ออกมาชมทุ่งครับ แม่ให้คนอื่นทำนะครับนี่ ผมยังไม่ได้มาทำครับ ถ้าได้มาทำนี่คงปรับปรุงเป็นโคกหนองนานะครับในอนาคต ต้นกระดาษหรือต้นยูคาครับต้นน่าจะ8 นิ้ว 10 นิ้วแล้วนะครับปลูกไว้นานหลายปีหลายต้นเลยครับนี่ ตัดไปบ้าง ความเป็นสีเขียว สร้างความสดชื่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมชมทุ่งนะครับ ชมทุ่งคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ไว้ติดตามกันตอนหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ